ครับสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ชื่อไอ
ครับผมสมพงษ์ซาสังครับ
สมพงษ์ตราสัง
ซาสัง
ซาโซโซซาสังเป็นครูเกษียณได้โรงเรียนบ้านดันติง
ครับ ครับ
อายุตอนนี้เจ็ดสิบปีแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้ตอนนี้เอาเล่าสถานการณ์น้ำมันเอง ปีวันนี้วันที่ยี่สิบสองกันยายนหกแปดครับเป็นยังไงเนี่ยครับอาจารย์เห็นเห็นคนลงเฟซโอ้โหท่วมอะไรนะจอกเนี่ยพเนินทึกเลยครับเนี่ย
ครับเรื่องเป็นภูเขา
ตอนนี้น้ำได้ถามก่อน
ถ้าเรื่องน้ำนะ เอาความจริงเลยต้องมาหาผมคนเดียว
เอาความจริง ถามจริง
ถึงกินแน่จริง
เนี่ย
เออนอกนั้นมีแต่โม้มีแต่เขาว่าเขาว่าเนี่ย
เอา <laughs> เอาลองเล่ามาจากไหนอ่ะเนี่ยมันมีสองเซนไหมหรือเซนเดียวนี่ร้าน
<laughs> เออน้ำนี่นะ น้ำมันมีสองเส้น แต่ว่ามาไอ้ไอ้เส้นนั้นไม่เกี่ยวแล้วเส้นนี้มา น้ำมาจะมาสองทาง
อ่าลองเล่าฟังครับ
หนึ่งมาจากบึงพุทรา
บึงพุทรา
แต่ปีนี้บึงพุทราอำเภอเมืองแต่บึงพุทราน้ำแห้งมากปีนี้ไม่มีน้ำหรอก
คือมาจากทางซ้าย
ครับทางซ้ายบึงพุทรา
อันนี้ผ่านตำบลอายดึง
น้ำมาใช่ไหมน้ำ
พุทราใช่ใช่
เอาน้ำมาจากพุทราเนาะ
ใช่
มันที่ผ่านพุทราผ่านกำปัง
ผ่านกำปัง
ผ่านกำปังแล้วก็มาผ่านหนองกระสังหนองกระสัง
น้องไข่ดำ น้องกระสัง
หนองกระสัง
น้องสังของอะไรของนนทไทย
ของด่านจากโนนไทยด่านจาก
นนไทยครับ
ครับ
เดี๋ยวเซนนี้อ่ะเซนนี้
เอาเส้นนี้มาจาก นู่น อ่างลำเชียงไกรตอนล่าง
โอ้แสงมาสองเซนอันนี้มาในเมืองนี่ไม่จากนนไทยบางเนาะข่าวๆเนาะพูดแบบภาษาง่ายๆเข้าใจแต่นี่ก็มารวมปุ๊กๆตรงนี้
ครับ ครับครับผม ครับครับผม ครับส่วนมากมันจะรวมหนองอ่าตรงลำเชียงไกรก่อน ตรงบ้านลำเชียงไกร
ตรงไหน
เอา
ตรงนนไทยเนี่ย
ถนนเนี่ยครับถนนสองศูนย์ห้าเนี่ย
สองศูนย์ห้าข้างหลังเนาะสักสามโลประมาณสามโล
สองศูนย์ห้า ไปอีกครับไปไปรวมอยู่ที่บ้าน อ้อพะไล
บ้านอ้อพลาย
ครับมันจะมาสองทางมาจาก พุทรา
พุทรา
แล้วก็มาจากบ้านนามารวมกันที่วัดบ้านอ้อพะไล
วัดบ้านอ้อพลาย
เขื่อนใหญ่เขื่อนนั้นมีประตูน้ำหลายหลายประตูนะแต่ปิดไม่ได้เสียแล้ว
ครับ
ครับ
ที่นี่ก็
แล้วมันจะมาบ้านอ้อ
บ้านอ้อ
มาบ้านอ้อแล้วก็ มาบ้าน ลำเชียงไกร
ลำเชิง
ลำเชียงไกรที่มีผู้ใหญ่สวัยที่
ที่ชอบโพสต์พัดไล่บ่อยอ่า
เออนั่นแหละนะอันนั้นของจริงแน่นอนอันนั้นนะ
ของแท้แกพูดจงโกกกเนาะชัดเจนดี
แต่คนอื่น คน คนอื่นไม่ถูก
เนี่ย
ผิด
เนี่ย
ส่วนมากผิด
อ่า
เชื่อได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าทีนี้มันก็ลอดใต้สะพานไอ้สองสองศูนย์ห้าใช่ไหมถนนสองศูนย์ห้าจากเอ่อจอหอไป
สะพาน ศูนย์ห้าครับ ครับผม
ไป
ไป
ลำ
โคหนองบุโคก
หนองมะโคก
ครับ
ทีนี้ก็มาบ้านเองเลย
ครับ
มันจะเป็นลำลำแบบนี้เลยใช่ไหมเขาเรียกลำอะไรที่จากนั้นมาใช่ลำเชียงไก่ไหม
ครับอย่างนี้ ลำลำเชียงไกร
อันเส้นเดียวกัน
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าน้ำปีนี้มันไม่ได้มาสายนี้มากมันมาสายหลังโนนไทยไม่ใช่พระทองคำ
ฮะ
พระทองคำนะน้ำมามากปีนี้
แสดงว่าไปหนองอ้อไออะไรอ้อๆน่ะบ้านอ้อน่ะ
บ้านโอ้
แสดงว่ามันจะมาสามสี่เส้นมารวมกันเนี่ย
มันมันมาไม่ถึงมันมาไม่ถึง
อ๋อ
มันมาถึงหลังตลาดโนนไทย
ครับ
พอหลังตลาดโนนไทยแล้วมันจะเลี้ยวลงห้วยกองแกง มันจะเป็นโนนตะกลาง
อ๋อแสดงว่ามาจากพระทองคำ
ครับ ครับ
มันจะมาสองเส้นอีก
ครับ
แบ่งออกมานนตะกลางเส้นหนึ่ง
ครับ
กลับมาทางลำชีไก่อีกเส้นหนึ่ง
เนี่ย ครับถ้าน้ำมามันจะย้อนเข้ามาหากัน
อ๋อแสดงว่าตอนนี้มันไปทางนู้นหลาย
เออ ตอนนี้น้ำนู้นสูงมาก มันไม่ได้ไปหลายมันมาก อยู่นู่น
ใช่กับมันมันมาจากนู่น
ไอ้ที่น้ำนู้นสูงมากเพราะมันมาจากพระทองคำแล้วมันไหลไปอ่างโนนตะกลาง
พอทองคำ
แล้วมันไหลไปโนนสูง
ใช่ ใช่
เออ แล้วพวกนี้ก็ไหลเข้าไปหากัน
ไอ้ทางนี้ก็ไปหากันไปอยู่แถวนนตะกลางนั่นแหละ
ครับ ครับนั่นโนนกลางครับ
<laughs> เนาะแต่นนตะกลางนี่จะมีปัญหาเพราะเป็นจุดศูนย์รวมถูกไหมตาเอกอาจารย์โอเค
เออ ครับ ครับ แต่ทุกปีไม่มากนะ มากปีนี้แหละโนนตะกลางอะ
เนี่ย
ทุกปีน้ำก็ไปจากนี่แหละ
เนี่ย
ครับ
โอ้เอ้าท่านี่สถานการณ์ปีเก่าอ่ะปีห้าสี่ที่ว่าท่วมพะเนินตึกเป็นไงดึงเล่าให้ฟังดูครับ
ปีห้าสี่โอ้ ท่วมตรงนั้นมันไม่มีเขื่อนนี่ตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้หมายถึง
เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงหินนั่นเลี้ยงหินไม่มีมีแต่สะพาน
อ๋อไม่
มันจะไหลขึ้นมานู่น
ไหลขึ้นไปดูน
ครับที่ผมว่าถึงยาโมนะ
ถึงยาโมรูปปั้นยาโมครับตรงหน้าวัดนะครับหน้าวัด
ครับแล้วก็ไหลเข้าซอยนู่น
วัดนันติง
ไหลเข้าซอยเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ไอ้ตรงนั้นก็ท่วมหมดแล้วนะไปนู่น
ท่วมหมด
บ้านคน บ้านคนหลังนี้ยังดีไม่พังนะ
อืม แต่นี่ถือว่าวันนี้ยี่สิบสองกันยายนหกแปดถือว่าน้ำไม่แรงไม่
อย่างนี้ดีมาก
นะเขาก็ไม่ท่วม
นะ ไม่ท่วม
ใช่ไหมเขาก็ไม่ท่วม
ครับ แต่อย่าไปถามคนอื่นนะถามคนอื่นไม่ท่วมนะ
เอาอาจจะจะบางเจ้า
เออมันส่วนมากอะส่วนมากมันจะว่าท่วมเพราะมันกลัว
<laughs> อาจจะบางเจ้า แต่ว่า โดยส่วนใหญ่แบบโอเคอยู่
ครับ
เขากำลังจะถ้าขนาดนี้ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรยังดีมากเลยขนาดนี้ดีมาก
อาจารย์ เอ่อ อันนี้ก็
อย่างนี้เขาเรียกว่าดีมากเลย
ดีมากเนาะ
ครับ
เออถ้าเด็กน้อยมาเล่นเอออาจารย์ให้คำแนะนำยังไงเผื่อเด็กน้อยมาเล่นมาเล่น
นี่นี่เขามีป้ายอยู่นั่นนี่ป้ายเตือน
ว่าไงครับ
นั่นนั่น
ธงเหลือง
ธงเหลืองธงเขียว
ธงเหลืองคือ ถ้าธงเหลืองใช่ไหม
อ่าธงเหลืองนี่
ธงเหลืองคือระวัง
ระวังธงธงแดง
เล่น ถ้าธงแดงหามเลยถูกไหมครับ
แล้วเขาจะมี ผู้ใหญ่ผู้ช่วยอยู่ตลอดเวลาแล้วเนี่ย กลางคืนบางทีก็มีคนมานอน
อืม
ถ้าจอกมาเมื่อไรก็จะมาเมื่อนั้นแหละคนเต็มอยู่นี่เนี่ย
อ๋อ โอ
รอจอกมาหอย
้เฝ้าระวังว่าถ้าจอกมาปุ๊บก็จะมาตักมาตักใช่ไหมเพื่อป้องกันมันจะ
ครับ มันจะล้นสะพานสะพานที่หักเนี่ย
อ๋อขอดูก่อนครับ
มันดันนะ
โอ้เออมีความคิดที่แบบ
แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านนี่อบตบ้านนี่เขาขยัน
วิเศษเลยครับ อืม
ขยันมากเลย ต้องยอมรับ
โอ้ชนเลยครับอาจารย์
ชม ครับพอเขาชนแล้วเขาจะมาเนี่ยเนี่ยเอาไม้มาช่วยตัก
นั่นน่ะ เออ เออใช่ใช่ใช่
แล้วลูกน้องเขาก็หลาย
อืม คือมาเมื่อไรตักมานั่นมาเมื่อไรตักมานั่น
ไม่รู้เลยติดเมื่อไรตักเมื่อไร
นี่ พอเดินทึกๆกันเนาะตาเนาะอาจารย์เนาะโอ้โห
ครับ ครับอันนั้นอันนั้นใช่ไม่โคตัก
อืม
ไม่รู้ว่าเขามาว่าเต็มเมื่อไรเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านมาก็คนมาเกี่ยวเลยนะ
อืมโอ้ได้ข้อมูลดีๆจากอาจารย์
แล้วคนไปคนมาเขาก็ช่วยออกค่าเหล้าค่ายา
อ่าค่าขนมนมเนยค่าน้ำค่าท่า
ค่าช่วยกัน
เป็นอะไรที่โอ้น่ารักเนาะผมมองดู แต่ทั้งนี้ไม่ยังไม่มีปัญหาเนาะบ้านทั้งนี้ก็เพราะมันไม่สูงเนาะอาจารย์
ทุกปีมันท่วมหมดแล้วเนี่ยปีปีห้าสี่นี่ไปเนี่ย
<laughs> ใช่ <laughs> ผม
ไปไม่ได้เลยเนี่ย
เนาะไปไม่ได้เนาะ
ครับ
โอเคครับได้นะอาจารย์
สมพงษ์ซาสังครับ
ตำพลตราสังมาเรา
สมพงษ์ซาสังซาสัง
ซาสังมาเล่าข้อมูลดีๆเป็นไม่ใช่คนนนสูงไหม
ครับ คนประจิน
คนปราจีนบุรี
ครับมาสอนที่นี่มาอยู่สี่สิบสองปี
ผมไม่ได้มาสอนที่นี่ ได้ลูกได้เมียอยู่กันนี่หมดเลย
ครับ
ลูกหลานก็อยู่นี่
ครับ
โอ้แสดงว่า
ผมก็เป็นวิทยากร ทั่วโนนสูงทั่วอำเภอเมืองนะ
เกี่ยวกับอะไรครับ
คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์ครับ
สอนคณิตศาสตร์
ครับ
ผมก็จบคณิตศาสตร์
เป็นเป็นครูไอ้นั่นนะ
ต้นแบบ
สอนสอนโอเน็ตนะโอเน็ต
อ๋อ
แล้วก็เป็นครูไอ้ อะไร ที่ จบไปแล้วไปสอนอีกสอนอีกสี่ปีลงลงลงละสองลงเออครูผู้ทรงค่าของแผ่นดิน
อ๋อครูทรงแผ่นดิน แผ่นดินโอ้แดง
สองอีกสี่ปี
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์
สมพงษ์ ซาสัง
สมพงษ์ ซาสังนะครับเป็น
ครับ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยเกี่ยวเรื่องด้านวิชาการแล้วก็หลายๆอย่างที่ช่วยเหลือทั้งนี้ได้วันนี้ก็ขอบคุณอย่างยิ่งครับผมครับ
ครับ